18 พฤษภาคมที่ผ่านมามีเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของภาคประชาชนทั่วประเทศนะครับต่อการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ซึ่งข้อสรุปของวงประชุมเห็นตรงกันนะครับว่าถ้าทุกคนวางปัญหาส่วนตัวแล้วเดินหน้าเพื่อขับเคลื่อนประเด็นทางสังคม ก็น่าจะพาประเทศไทยก้าวข้ามปัญหาเดิมๆไปได้นะครับ ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานครครับ
เครือข่ายพลเมืองจากทุกภาคทั่วประเทศ เดินทางมาร่วมพูดคุยและเตรียมความพร้อมกับการเลือกตั้งที่จะมาถึง สิ่งที่พูดคุยในครั้งนี้ คงไม่ใช่การผลักประเด็นจากพื้นที่ให้กลายเป็นวาระที่พรรคการเมืองต้องรับฟัง แต่หลายคนมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ประชาชนได้เรียนรู้ ว่าการเมืองเป็นเรื่องของชุมชนที่ไม่ได้มีแค่เลือกตั้งเพียงอย่างเดียว
คือผมว่าขณะนี้เนี่ยในระดับพื้นที่ในระดับจังหวัด การที่มีนักการเมืองหรือผู้สมัครผู้สสเนี่ยนะครับลงไปหาเสียงเนี่ยชาวบ้านอาจจะต้องตั้งโจทย์หรือจะตั้งเวทีตั้งคำถาม หรือมีข้อเสนอกับผู้สมัครนั้นๆเลยว่า ถ้าคุณจะเป็นนักการเมืองแล้วคุณจะทำอะไร กล้าพอที่จะถามไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้ได้รับการยกมือไหว้จากนักการเมือง ผมว่าอันนี้ต้องเปลี่ยนในขณะนี้เนี่ยผมว่าประชาชนก็เริ่มเปลี่ยนในระดับหนึ่ง แต่ว่าเหลืออีกมากมายที่เราพยายามต้องช่วยกัน แล้วก็ผมว่าสื่อทุกสื่อนะครับก็ควรจะผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยใช้กลไกของสื่อทางสังคมที่ชาวบ้านจะสามารถได้เรียนรู้ว่าจริง ๆ แล้วการเมืองเป็นเรื่องของชุมชนไม่ใช่เป็นแค่การเลือกตั้งนะครับ
ข้อสรุปที่น่าสนใจจากวงคุย คือยังไม่มองว่าการเลือกตั้งเป็นทางออก แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการขับเคลื่อนภาคพลเมือง แต่หลังจากนี้ ประชาชนต้องให้ความสำคัญในกระบวนการติดตาม และตรวจสอบการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่อง เพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่จะได้นักการเมืองน้ำดีเข้าทำงาน
ผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยบทเรียนเราชัดเจนแล้วว่ากระบวนการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย กระบวนการในการตรวจสอบการเลือกตั้งการติดตามนโยบายหรือว่าการติดตามผลการทำงานรัฐบาลเราติดตามกันมาตลอดเพียงแต่ว่าคราวนี้เองเนี่ย ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยประชาชนเองต้องมีการคุยกันมีการจัดระบบข้อมูลกันใหม่มีการจัดข้อมูลมีการจัดความสัมพันธ์แล้วก็ นำเสนอปัญหาที่มันเป็นปัญหาในเชิงของความขัดแย้งที่มันมีความชัดเจนที่ภาคประชาสังคมภาคประชาชนต้องเท่าทันประเด็นเหล่านี้ อันที่สองเนี่ยการจับมือร่วมกันในระดับประชาคมท้องถิ่น ว่านี่มีความจำเป็นต้องจับมือแล้วก็แพ็กกิจกรรมทำงานร่วมกันใหม่
การเปิดวงเสวนาในครั้งนี้ หลายคนมองการเมืองไปไกลกว่าแค่การเลือกตั้ง และบทสรุปร่วมกันของภาคประชาชนถึงอนาคตของประเทศไทย คือการวางปัญหาส่วนตนลง และร่วมกันมองภาพรวมของประเทศ เพื่อกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่ท้าทายผู้บริหารใหม่ ว่าจะสามารถนำพาประเทศไทยให้พ้นจากปัญหาเดิมๆได้อย่างไร นักข่าวพลเมืองกรุงเทพ รายงาน